ไฟไม่เข้าหม้อหุงข้าว เป็นเพราะว่าฟิวส์ขาดครับ เปลี่ยนฟิวส์ใหม่ 25 บาทครับ หม้อดีดก่อนข้าวสุก หรือสุกแล้วไม่ดีด หรือกดหุงแต่ล็อกไม่อยู่ ให้มาดูตรงนี้ครับ เทอร์โมสตัตเสียนะครับ เปลี่ยนเทอร์โมสตัตใหม่ 50 บาทครับ หุงข้าวเสร็จแป๊บเดียวข้าวเย็นทำให้ทานไม่อร่อย เป็นเพราะว่าแผ่นอุ่นเสียนะครับ เปลี่ยนแผ่นอุ่นได้ในราคา 50 บาทครับ ไฟเข้าหม้อปกติ แต่หม้อไม่ร้อนเลย ให้มาดูตรงนี้นะครับ หน้าสัมผัสของสวิตช์อาจจะห่างกัน แก้ไขบีบเล็กน้อยเพื่อให้ติดกันครับ ไฟเข้าปกตินะ แต่ทำไมไม่ร้อน อีกหนึ่งสาเหตุคือแผ่นความร้อนตัวนี้เกิดการเสียหายหรือชำรุดนั่นเองครับ เปลี่ยนใหม่ได้ในราคา 150 บาท ราคาขึ้นลงอาจอยู่กับยี่ห้อนะครับ สาเหตุที่ข้าวแฉะนะครับ ให้มาดูตรงท่อไอน้ำตรงนี้นะครับ มีสิ่งอุดตัน เราก็ถอดทำความสะอาดนะครับ ถ้าเราไม่ทำความสะอาด ไอน้ำไม่ออกไป แต่จะอยู่ด้านในหม้อทำให้ข้าวแฉะนั่นเองครับ เยี่ยมครับ